ตอนนี้เราอยู่กันที่อยุธยานะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม ที่เราเห็นรั้วตรงนั้น นี่เห็นรั้ว เห็นรั้วเป็นปทุมธานีค่ะ ที่เรายืนอยู่นี้เป็นเชียงราก อยุธยา สิบไร่นะคะ เป็นโรงงาน หกสิบแปดล้านมีใบรองอสี่ ซึ่งคุณซื้อไปเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตเลยค่ะ ทางโรงงานเขามีให้พร้อม หกสิบแปดล้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ นี่เราจะได้ทั้งหมด สิบไร่ หกสิบแปดล้าน อยุธยาเชียงราก ซึ่งติดกับปทุมนะคะ ด้านหลังของเราเป็นปทุม ตรงนี้เป็นอยุธยา นี่สิ่งปลูกสร้าง สวยๆ
โรงงานด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นโรงงานเนาะ ได้หมดเลย สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดนี่ก็จะอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น ถนนด้านหน้าเป็นถนนอะไรนะคะ เลียบคลองเปรมประชา
เรียบคลองเปรมประชากร
ค่ะ เรียบคลองเปรมประชากร
เปรมประชากรมีคำว่ากรด้วย
ค่ะ สิบไร่นะคะ หกสิบแปดล้าน นี่
แนวรั้วค่ะเรียบคลอง
แนวรั้วเลยนะคะ เลียบคลองไป
รั้วลวดหนาม
ค่ะ มีรั้วรอบอย่างดี มีใบรองอสี่ พื้นที่สีม่วง พื้นที่สีม่วง เลียบคลองเปรมประชากร ซึ่ง เวิร์คพอยต์จะห่างอยู่ตรงนี้ประมาณ สิบเจ็ด กิโล ก็จะถึงเวิร์คพอยต์ เราจะไปทาง ถ้าขวามือก็จะไปเวิร์คพอยต์ได้ ตรงนี้เป็นอยุธยา ฝั่งด้านหลังเราจะเป็นปทุม